สวัสดีครับวันนี้ช่องการฟรีหลังจากผมนะครับไปลูกเก็บ Five Nights at Freddy's ผมก็จะมาเล่นคืนที่หนึ่งใหม่ แต่นี่ผมก็เล่นผ่านแล้วนะทุกคน โอเค รอบนี้ครับเรารู้แล้วนะว่าหลีกเลี่ยงจากฟ็อกซี่ตรงไหน ตุ๊กตาก็จะมีฟ็อกซี่ ชิก้า มอนนี่ เฟรดี้ เอามาจากภาคหนึ่งนะทุกคนผมว่า ผมใช้มือเดียวในการเล่น อันนี้ไม่มีอะไรทำนะ อันนี้ผมเล่นมือเดียวด้วยนะ ไม่แยกกดสองข้างนะ ผมก็ลากแบบนี้นะ ล้าง คุณต้องหมุนแบบนี้ก่อนนะแต่ถ้าแบบฝึกหัดแบบผมนี่ไม่ต้องหมุนนะ อุ้ยแมงเกิลแมงเกิลแมงเกิล โทรศัพท์เลยนะ แมงเกิลแมงเกิล แมงเกิลมันมาเข็มนู่น ไอท่อระบายน้ำมันไม่ได้มาจุดนี้ไงมาละ เสียงนึกว่าแมคโคร เสียงนึกว่าแมคโครมาขุดดินเลย ดูแมงเกิลได้ดี ดูแมงเกิลได้ดีเถอะอุ้ยตกใจตกใจ เอ้าตกลงมันไปทางไหนกันแน่ แมงเกิลนี่เรื่องมากจริงนะผมว่า อุ้ยค้าง ฟ็อกซี่มาแล้วนะทุกคนว่า ฟ็อกซี่ฟ็อกซี่จงออกก่อนนะผมว่า ฟ็อกซี่รำคาญมาก แมงเกิลเปิดเอ้ยไม่ใช่สิบอลลูนบอยก็เปิดได้เลยนะทุกคน โอ้โหทุกคน โอ้โห ทุกคนก็จะได้ยินเสียงท่อนะครับ ทุกคนได้ยินเสียงท่อเหมือนผมไหม มันมุดท่อถ้าใครเปิดเสียงสุดแบบเหมือนผมไหม เนี่ยเปิดเสียงสุดด้วยนะ เสียงก็ไม่ใช่ก็จะดังด้วยนะ part นี้ แมงเกิลไม่ต้องกลัวนะทุกคน มันแค่แมงเกิลนะทุกคน ทุกคนก็คิดว่าแมงเกิลนึกว่ามันจะมาหน้าออฟฟิศนะจากทางตรง อุ๊ยน่ารำคาญก็คือฟ็อกซี่ฟ็อกซี่ไม่ต้องใส่หน้ากากนะทุกคน ไว้ก่อนว่าฟ็อกซี่ไม่ต้องใส่หน้ากาก ดูก่อนนะว่า อุ๊ย ฟ็อกซี่ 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 เฮ้ ฟ็อกซี่ บอลลูบอย ตัวเสียงก็คือบอลลูนบอยนะผมว่าแต่เราไม่ต้องดูนะ วาย แต่ทอยบอนนี่มันจะง่ายๆนะผมว่า กดดันทอยบอนนี่ไม่ได้นะทุกคนเพราะมันง่ายมาก เอ้า อะไรวะเนี่ย เครื่องเป็นลวนอะไรวะ เดี๋ยวไม่ได้เป็นแบบนี้เลย อันนี้ผมทำเองนะเมื่อกี้มันเป็น ไม่เอาอะไรบ้าง เอาทุกคนค้าง ค้าง ค้าง โอเค ก็จบไปแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเอ้ยไม่ใช่นะครับ ผมพูดอาจจะเพี้ยนไม่ ผมอาจจะพูดมั่วๆไปหน่อยนะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะ เดี๋ยวจะทำคืนที่3ให้เลยนะ ไม่ต้องรออีกแล้วนะทุกคน เดี๋ยวทำคืนนี้ที่3ให้ ถ้าใครอยากดูก็เดี๋ยวต้องกดไลค์คลิปนี้ก่อนนะ ใครได้ดูก่อนก็ดีนะ ถ้าใครดูหลังก็ดีเหมือนกัน แต่ขอให้กดไลค์คลิปนี้ ก่อนนะ โอเค เดี๋ยวทำ พรุ่งนี้ทำเลยนะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ bye bye แล้วเจอกัน bye